โอเคนะครับนิสิตคราวที่แล้วเราถึง หน้า 24 นะฮะทีนี้มาดู ตัวอย่างการสังเคราะห์ ต่อนะครับเป็นสาร natural product ในกลุ่มของ Endiadic acid cascade นะฮะก็ สังเคราะห์ทั้งหมด 2 ตัวก็คือ Endiadic acid B methyl ester แล้วก็ ตัว Endiadic acid C methyl ester นะครับ ตัวอย่างนี้เป็น concerted reaction ที่ step ค่อนข้างสั้นแต่ว่าจะเกิดผ่าน intermediate นิดหน่อยนะครับ ปฏิกิริยาเริ่มจาก polyunsaturated compound ทำปฏิกิริยา reduction โดยใช้ Lindlar catalyst นะครับ มี quinoline แล้วก็ไดคลอโรมีเทน นะฮะเป็น co-solvent แล้วก็ตัว solvent อุณหภูมิ 25 องศา ตามด้วยโทลูอีนที่ 100 องศานะครับ มาดู กลไกมานิดนึงนะฮะตัว polyunsaturated compound ตัวนี้นะฮะ จะเห็นว่ามีทั้งพันธะคู่แล้วก็พันธะ3และเป็น conjugate system นะฮะน่าจะเกิด cyclization ได้นะฮะระหว่างพันธะคู่กับพันธะ3หรือว่าพันธะคู่กับพันธะคู่ ทีนี้ดูตัวเป้าหมาย นะในกลุ่มของ Endiadic acid cascade ก็จะมี ตัว Endiadic acid B methyl ester นะฮะก็จะเป็นทั้งหมดประมาณ 4 วง เพราะฉะนั้นจากเส้น 1 เส้นก็จะต้องปิด วง step เดียวเนี่ยให้ได้ทั้ง 4 จุดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ Endiadic acid C methyl ester นะฮะก็จะประกอบไปด้วย 1 2 3 4 วงเช่นกัน นะแล้วก็เป็น bicyclic อีก 1 วงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะการปิดวงก็คือ มันจะปิดคนละตำแหน่ง แต่ว่าได้สารทั้ง 2 ตัว จากสาร 21 polyunsaturated compound นะครับ reduce โดยใช้ Lindlar catalyst ใน quinoline โทลูอีนนะฮะ มันก็จะเกิด step แรกนะ intermediate ที่จะเกิดมันก็จะ rearrange ก่อนนะฮะ จัดตัว ให้อยู่ในรูปของการที่จะปิดวงได้นะครับ ทีนี้วงที่เสถียรที่สุดคือวงหกเหลี่ยม แต่ว่า polyunsaturated compound ตัวนี้ประกอบไปด้วยพันธะคู่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีพันธะ3ด้วย เขา reduce พันธะ3กลายเป็นพันธะคู่ก่อน นะ hydrogenate มัน แล้วก็ ปิด นะพยายามบิดรูปร่างให้อยู่ในรูปของแปดเหลี่ยม นะแล้วก็เกิดการปิดวงแปดเหลี่ยมก่อนนะครับ วงแปดเหลี่ยมก็ถือว่าเป็นวงที่เสถียร นะฮะเพราะว่า chain มันใหญ่นะฮะถ้าปิดเป็น 6 ก็อาจจะเกิด interaction ของ พายอิเล็กตรอนที่พันธะคู่เนี่ยอาจจะโค้งเข้ามาได้ยากเพราะนั้นมันก็จะโค้งใหญ่นิดนึง หลังจากนั้นก็เกิด8 พาย conrotatory electrocyclization ปิดตำแหน่งนี้ นะฮะ ปิดตำแหน่งนี้ ปิด นะฮะปิดปุ๊บพันธะคู่ก็ shift มาอยู่ด้านนี้โอเคนะฮะ พันธะคู่ shift เนี่ยก็ปิดธรรมดานะฮะ ใช้ความร้อน ได้สารตัวที่ 25ตัวที่ 25 ก็เกิด cyclization ทันทีนะฮะภายในวงแปดเหลี่ยม นะฮะเกิด 6 pi disrotatory electrocyclization ตามลูกศรนี้นะครับ ปิดตัวนี้ shift มาแล้วก็พันธะนี้ shift มานะครับ ทีนี้การเกิด 6 pi disrotatory electrocyclization เนี่ย นะฮะเมื่อปิดปุ๊บเนี่ย นิสิตจะเห็นว่าที่วง 6 วงแปดเหลี่ยมมันจะกลายเป็น วงสี่เหลี่ยม และวงหกเหลี่ยมก็คือจาก 8 จะกลายเป็น 2 วง นะก็คือมีวงหกเหลี่ยม 1 วง แล้วก็วงสี่เหลี่ยม 1 วง แต่ทีนี้วงหกเหลี่ยมที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่หกเหลี่ยมของ aromatic แต่เป็นหกเหลี่ยมของ diene นะฮะ แล้วก็ตรงปลายจะมีพันธะคู่อยู่ทั้งซ้ายและขวา นะฮะ เนี่ยนะฮะด้านซ้ายเนี่ยเป็น diene นะฮะด้านซ้ายเป็น diene เนี่ยก็เกิดปฏิกิริยา Diels-Alder กับวงหกเหลี่ยม ได้นะครับ โดยตัว ล่างสุดนี้ทำหน้าที่เป็น diene แล้วก็ตัว double bond 1ตำแหน่งของหกเหลี่ยมเนี่ย ทำหน้าที่เป็น dienophile นะครับ ตัวนี้เพราะนั้นก็จะปิดวงตัวนี้ได้ แล้วนิสิตจะเห็นว่ามันจะเกิดทั้งหมด 1 2 3 4 4 วงนะฮะ จะเกิด step เดียว นะเป็น concerted pericyclic reaction จะเกิดค่อนข้างเร็วนะฮะ ตาม concept ก็คือมันจะไม่เขาบอกว่ามันจะไม่เกิดผ่าน intermediate นะฮะ แต่ว่ามันจะเกิดผ่าน transition state เล็กๆ แล้วก็รีบเปลี่ยนฟอร์มทันที หนึ่งสองสามสี่สี่วงนะฮะได้สารตัวที่26แต่ถ้า เป็นแขนด้านขวา นะแขนด้านขวาเนี่ยมีพันธะคู่อันเดียว นะฮะตัวล่างจะ ทำหน้าที่เป็น dienophile แล้วก็ตัวบนจะทำหน้าที่เป็น diene ก็เกิด Diels-Alder เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านับวงกันเนี่ยก็ Step แรก intramolecular cyclization ได้ 2 วงใช่ไหมฮะ แล้วก็ Diels Alder ได้อีก 1 2 3 4 ก็ได้ 4 วงเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นสารตัว 26 27 เนี่ย ก็จะให้ target เป้าหมาย นะ2ตัวนะฮะตามที่เขา report ไว้ก็คือ endiadic acid B methyl ester นะครับ ตัวข้างบนแล้วก็ตัวล่าง enedic acid C methyl ester นะเพราะฉะนั้นทำ BR step เดียวได้สาร natural product 2 ตัว ดูนะฮะ เป็น intramolecular Diels Alder 28% overall นะครับ 4.5 ต่อ 1 ด้านซ้ายเนี่ยเกิดได้ง่ายกว่า นะฮะ ด้านขวาเกิดได้ยากเพราะว่าถ้าเราดูก็น่าจะเป็นเหตุผลของ steric นะฮะ เพราะตัวนี้ต้องบิดเข้ามากลางวงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย yield ของ enedic acid C methyl ester เนี่ยจะได้น้อยกว่านะครับ ซึ่งสาร 2 ตัวเนี่ยถ้าดูในธรรมชาติแล้วตัว พลังงานศักย์ในโมเลกุลของ enedic acid B methyl ester น่าจะน้อยกว่า นะดูจากโครงสร้างโมเลกุลเพราะว่าตัว 23 เนี่ยมัน มี bicyclic อยู่นะครับ เพราะนั้นความเครียดค่อนข้างสูง นะก็สอดคล้องกับผลของการทดลองที่เปอร์เซ็นต์ยิวด้านซ้ายมากกว่าเปอร์เซ็นต์ยิวด้านขวา โอเค นี่คือตัวอย่างของ enedic acid cascade นะครับ เป็น concerted pericyclic นะฮะซึ่งครูได้สอนมาในชุดที่ 1 กับชุดที่ 2 แล้ว นะครับ อันนี้คือชุดที่ 4 นะ ถ้าไม่ทันก็ให้หยุดเทปแล้วก็freeze ไว้ก่อนแล้วก็ดูตามนะครับ ทีนี้ก็สรุปนะฮะสรุปหน้านี้คือหน้าสรุปว่า เป็น cascade reaction ในการสังเคราะห์ enedic acid นะครับ step เดียวก็ถือว่าเป็น step เดียวนะฮะแต่ว่า mechanism เขาอธิบายนั่นคือ เกิดผ่าน transition state ที่มันเกิดเร็วมาก นะก็ reduce นะฮะสรุปก็คือ reduce alkyne นะฮะ Lindlar catalyst Lindlar catalyst เนี่ยก็ มันจะบังคับให้อยู่ในรูปของ geometric isomer เดียวนะครับ ปิดได้ 22 กับ 23 นะครับเปอร์เซ็นต์ยิวก็ ประมาณ 28%นะครับ แต่ enedic acid B แล้วก็ enedic acid C โอเคนะฮะ ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เรามาดูในกลุ่มของ nucleophilic cascade บ้างนะฮะเมื่อกี้เป็นตัวอย่างของ pericyclic นะฮะเป็น Diels Alder ซึ่งครูพูดถึงค่อนข้างเยอะ ทีนี้มาดูตัวอื่น ตัวนี้ nucleophilic addition ตัวอย่างการสังเคราะห์สาร natural product ในกลุ่มเป้าหมายนะครับ มีทั้งหมด 3 ตัว ก็จะมี hypnopilin corynoline แล้วก็ Ceratopicanol นะฮะ ทั้ง 3 ตัวนี่เป็น triquinane natural product ก็มี 3 วงนะครับ เป็นหลัก biological active ก็ activity ก็เป็นพวก anti tumor แล้วก็ inhibit พวกแกรมบวกแกรมลบแบคทีเรียนะครับ เป็นแบคทีเรียก่อโรค ตีพิมพ์ปี 2002 นะฮะ ลงในแจ็ค สามตัวจะเห็นว่ามีโครงสร้างคล้ายๆกัน นะครับเพราะเวลานักวิทยาศาสตร์เขาสังเคราะห์เนี่ยเขา ไม่จำเป็นต้องโฟกัสสังเคราะห์ที่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่า สารทั้ง 3 ตัวเนี่ยมันต่างกันแค่ไม่กี่จุดนะครับ เพราะนั้นก็สังเคราะห์ล็อตเดียวเลยนะฮะ แต่ว่าเขาจะเริ่มจากอะไรนะฮะ ถ้านิสิตดูเนี่ยก็ เขาน่าจะเริ่มจาก tricyclic precursor ตัวนี้นะครับ 3 วงแล้วก็ไอ้3วงนี้มาจากไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันน่าจะเป็น น่าจะทำปฏิกิริยาลักษณะของ concerted reaction ได้นะคือปิดครั้งเดียวเลยได้ 3 วงนะครับ นะก็มี tricyclic ตัว 31 แล้วก็ตัว tricyclic ตัวที่ 32 นะครับ อันนี้คือตัวที่เขา คิดว่าน่าจะทำมาจากตัวนี้ ทีนี้ตัว precursor key precursor ตัว tricyclic นะฮะทั้ง 2 ตัวบนล่างเนี่ย นะฮะน่าจะสังเคราะห์ได้step เดียวจากอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ งานนี้ก็เขาดีไซน์นะฮะโดย เขาคิดว่าเขาจะเริ่มจาก diisopropyl squarate เป็น dione ซึ่ง เกาะอยู่กับ วงสี่เหลี่ยมนะฮะซึ่งสารตัวนี้ไม่ค่อยเสถียร เมื่อไม่เสถียรนี่ก็ค่อนข้างจะ reactive นะฮะเพราะนั้น เกิดปฏิกิริยาเร็วแน่ๆนะครับ อีกตัวก็คือตัว 34 เนี่ย เป็น lithiated acetal นะครับ เป็น เขาเรียกอะไร cyclopentanone เป็น cyclopentanone dimethyl cyclopentanone ซึ่ง protect carbonyl แล้วนะครับ โดยใช้เอทิลีนไกลคอล นะแล้วก็ lithiate ณตำแหน่งอัลฟาก็คือตรงเนี้ยใส่ลิเธียมเข้าไปแล้วก็ดึงไฮโดรเจนออกก็จับ นะตัวนี้จะอยู่ในรูปของเกลือ lithiated acetal เพราะฉะนั้นตรงตำแหน่งนี้จะเป็นประจุลบนะครับ แล้วก็ลิเธียมก็จะเป็นประจุบวก เพราะฉะนั้นนิสิตเห็นแล้ว 2 ตัวเนี่ยว่าตัวไหนจะเป็น nucleophile เพราะว่าเราอยู่ในหัวข้อของ nucleophilic cyclization เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวล่างนะฮะที่เป็น lithiated acetal เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ มีลิเธียมมาเกาะเพราะนั้นลิเธียมเกาะกับ alkyl group alkyl group เป็นลบ นะตัวข้างบนเนี่ยเป็นบวก เพราะนั้นข้างบนนี่เป็น electrophile นะครับ diisopropyl squarate นี่เป็น electrophile ตัวข้างล่างเป็น nucleophile ดู procedure เขาเห็นอย่างเงี้ยมันน่าจะชนปุ๊บแล้วก็เกิด cyclization ปั๊บปั๊บปั๊บนะฮะได้ 3 วง เดี๋ยวต้องดูว่ามันเกิดยังไง นะ condition ที่เขาใช้ก็ ติดลบนะเพราะว่าเป็น nucleophilic addition เข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเบสจะต้องแรงเพราะนั้นติดลบนะฮะลบ 78 องศา C ใช้ THF เป็น solvent ทำปฏิกิริยา 5 นาที แล้วก็จะต้องมีตัวเร่งนะฮะ ตัวเร่งที่ใส่เข้าไปเนี่ยเป็นไวนิลลิเธียมนะฮะ ซึ่งตัวเร่งตัวนี้ก็เป็น ตัวที่จะเกิดปฏิกิริยา alkylation ได้ด้วยนะครับ ไฮโดรลิซิสด้วยกรดสุดท้ายนะฮะ เปอร์เซ็นต์ที่ได้เขาบอกได้ 24%อยู่ ดู mechanism นะครับ mechanism ที่เกิด ถ้าไม่ทันก็ กดหยุดเทปนะครับครูจำเป็นต้องสอนเร็วนิดนึง เพราะว่ามันสอนผ่านเทปเนี่ย พวกเธอสามารถที่จะหยุดเทปได้นะครับ ตัว 33 กับ 34นะฮะ33 34อ่ะดูนะฮะ ตัวไหนเป็น nucleophile ตัว 34 ตัวล่าง electrophile ตัวบนนะครับ เพราะนั้นลบตรงนี้ชนแน่ๆ ชนคาร์บอนิลตำแหน่งไหน ตรงนี้ symmetric นะฮะเพราะนั้นชนบนชนล่างได้หมด นะฮะทีนี้ดูในตัวอย่างในสไลด์เนี่ยเขาชนบนนะฮะ ชนปึ้งนะฮะ resonance ออกประจุลบอยู่ที่ออกซิเจน หลังจากนั้นใส่ ไวนิลลิเธียมเข้ามา ทีนี้ไวนิลลิเธียมที่ใส่เข้าไปเนี่ย นะฮะมันก็ เกิด nucleophilic addition เป็น double nucleophilic addition อีกรอบหนึ่ง แต่ว่า nucleophile ที่ใช้เปลี่ยน เป็นไวนิล anion นะครับ ทีนี้ชนตรงไหนจะสังเกตนิสิตเห็นว่ามันมีคาร์บอนิลอยู่ 2ตำแหน่ง ชนไปแล้ว1 lithiated acetal ชน 1 เหลืออีก 1 โอเคนะฮะ จุดที่เหลือเนี่ย นี่แหละ ไวนิล anion จะเข้าชน นะฮะ ดูเมาส์ชนปึ้ง นะทีนี้ทิศทางการชนเนี่ย เราจะเห็นว่า diisopropyl squarate เนี่ย ถ้ามันอยู่ ในทิศของ endo นะฮะ endo form นะครับ เพราะฉะนั้นไวนิลเนี่ยมันจะต้องบิดตัวมาอยู่ในตำแหน่ง exo นะอยู่คนละด้านกัน นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าอยู่คนละด้านก็คือ trans addition นะดูนะฮะ ชนก็คือชนด้านนี้ได้ trans addition และแน่นอนว่า ตัวนี้ก็ไม่ได้ มีผลอะไรมากนะ เพราะว่าณตำแหน่งนี้เป็น sp3 เพราะฉะนั้น พันธะจะบิดได้ เพราะฉะนั้นบิดได้เนี่ยมันสามารถเข้าได้ ในลักษณะของ cis ได้ด้วยนะครับเนี่ยนะฮะเข้าอย่างเงี้ย ก็เป็น vinyl lithium addition แบบ trans addition กับ cis addition นะตัว 36 นี่เป็น trans addition นะครับ ตัว 37 เป็น cis addition ทีนี้นิสิตดูนะฮะ ระหว่าง trans addition กับ cis addition จะเห็นว่า ตำแหน่งพันธะคู่เนี่ยที่เกิดนะครับ มันจะ พันธะคู่ก็เป็นตัวที่ให้อิเล็กตรอน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมาอยู่ใกล้กันพอดีกับพันธะคู่ของวง squarate นะที่ต่อเข้ามาครั้งแรก เพราะฉะนั้นตรงนี้นะจะเกิด concerted cyclization ได้ทันทีนะฮะ ดูนะฮะดูลูกศร ยิงอิเล็กตรอนมาปุ๊บพันธะคู่ shift นะตัวนี้เปิดนะฮะ อันนี้ตัว 37 นะฮะดูหน้านี้ ดูนะฮะ ยิง shift ตัวนี้เปิดออกนะครับ ได้ dianionic นะฮะ oxycope ได้ตัวนี้นะฮะดูนะฮะพันธะนี้หลุด แล้วก็เปิดนะฮะหลังจากนั้นก็ ออกซิเจน anion นะ stabilize กลับ แล้วก็พันธะนี้เปิดออก วง lactone ก็เปิดนะครับ ตัวนี้เปิด ดูนะฮะ ตัวนี้เปิด นะตัวซ้ายที่อยู่ในรูปของ trans addition นะครับ นิสิตอาจจะเห็นว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะ เกิด product ได้นะครับ แต่ถ้าเราดู mechanism นะฮะ ตัว 36 จะเกิด pi conrotatory ring opening นะ opening ตรงไหน opening ตรงไหนก็คือ วงสี่เหลี่ยมเนี่ยไม่เสถียรอยู่แล้วนะครับ มันก็จะเปิดวงนะฮะ เปิดวงออก เนี่ย เปิดออกนะฮะ เปิดตรงนี้ เนี่ย เปิดออกพวกก็จะกลายเป็น long chain เลย เป็นเส้นยาวอย่างเงี้ยนะฮะ แต่เป็นเส้นยาวที่เป็น conjugate long chain ซึ่งมีพันธะคู่ สลับกับพันธะเดี่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิด electron delocalization นะฮะ ดูนะฮะ ได้เห็นไหม แล้วก็ตัวนี้ก็ shift มานะฮะ ตัวแรก delocalize ไปมันก็จะเกิดประจุบวกที่ตำแหน่งนี้ นะตัวที่2 shift มาตัวที่3 shift เพราะฉะนั้นตัวที่ 4 ก็จะ shift กลับไปหาบวกที่เกิดครั้งแรก นะฮะ ปิดวง นะฮะ ปิดวงแต่วงที่ปิดเนี่ยดันเป็น Product ตัวเดียว ที่ cis addition เนี่ยเกิด intramolecular cyclization นะครับ มันเลยเสริมแรง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยิงเข้าตำแหน่ง trans addition หรือ cis addition เนี่ย หลังจากที่เกิด intramolecular cyclization แล้วเนี่ยจะได้ product เดียวคือสารตัวที่ 39 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีมากๆนะก็ เป็นโชคดีด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเข้า cis หรือเข้า trans แต่คิดว่า เจ้าของงานนะฮะนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานนี้เนี่ย คงจะ propose mechanism นะเพราะว่า Transition state ที่เห็นเนี่ยมันจะไม่มีนะฮะมันจะเกิดปุ๊บแล้วได้ product เลย อันนี้คือเขา propose ออกมา ทีนี้ตัวที่ 39 นะมันจะปิดยังไงนะฮะปิดยังไงนิสิตดูนะครับ39 มีออกซิเจน anion อยู่ 2 ด้านนะฮะเกิดจาก nucleophilic addition 2 ครั้งใช่ไหมฮะ ตัวด้านบน จะ resonance กับพันธะคู่ shift แล้วก็แลคโตนเปิดนะได้ product นี้ และตัวด้านล่างนะฮะ resonance เช่นกันครับ resonance กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นคาร์บอนิลเหมือนเดิม ตัวนี้ก็แตกพันธะยิงนะฮะยิงปุ๊บออกซิเจนลบออกมาตัวนี้นะฮะ ได้ลบลบนะครับ โอเคนะฮะ หลังจากนั้นก็ ไฮโดรลิซิสนะครับปิดวง วงที่ปิดนะฮะก็อันนี้วง 1 วง 2 แล้วก็วง 3 นะครับ ปิดวงปุ๊บก็ได้ 3 วงได้เป็น tricyclic precursor โอเคนะ ตรงนี้ฝากนิสิตไปดูนะครับว่าปิดตรงไหนว่าลูกศรตรงนี้ค่อนข้างเคลียร์นะครับ beta elimination เสร็จแล้วก็ aldol condensation นะฮะตัวนี้คือ aldol condensation แล้วก็ตรงนี้คือ hydrolysis นะได้ tricyclic precursor เห็นไหมฮะ ได้2 2ได้ tricyclic precursor ซึ่งเป็น key precursor ในการสังเคราะห์ สาร natural product อีกหลายตัว นะฮะดูทีนี้ tricyclic precursor ที่ได้นะได้นำไปสู่ การสังเคราะห์อะไรได้บ้าง ตัวที่1 hypnopilin นะครับ สูตรคล้ายๆกัน ตัวที่2 corynoline แล้วก็ ตัวนี้นะฮะ จากบนเปลี่ยนมาเป็นล่างก็คือ ปยา reduction นะ reduce tricyclic precursor ก็จะได้เป็น tricyclic precursor ตัว 32 ซึ่งนำตัว 32 เนี่ยเป็น precursor ที่นำไปสู่การสังเคราะห์ ตัวที่ 30 นะครับ ceratropicanol นะครับ เป็น natural product อีกตัวหนึ่ง งานนี้ก็ตีพิมพ์ใน JACC นะฮะเป็นวารสารอันดับหนึ่งนะฮะของ Organic ปี 2002 นะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ ดีมากๆนะฮะ สรุปนะฮะสรุป total synthesis ของ hypnopilin นะฮะ corynoline แล้วก็ ceratropicanol นะก็เกิดได้ นะฮะผ่าน cascade reaction นะเป็น concerted pericyclic นะฮะแต่ว่าอยู่ในกลุ่มของ Nucleophilic addition นะครับ นะแล้วก็ปิดวงนะโดยเริ่มจากสารตั้งต้น 2 ตัวก็คือ diisopropyl squarate ตัวนี้นะครับ กับตัวข้างล่างก็คือ lithiated acetal นะครับ สองตัวนี้ไม่มีขายแน่ ๆ ต้องเตรียมนะฮะ แต่ว่า paper เขาอธิบายถึง concerted reaction ใน part นี้แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้ต้องมีคนสังเคราะห์ให้นะฮะถึงจะมารวมกันได้ แล้วได้เป็น tricyclic precursor นะฮะ โอเคนะครับ วิดีโอนี้อัดยาวไม่ได้เพราะนั้นครูจะ ตัดตรงนี้เป็นตอนที่ 4 แล้วก็ วิดีโอชุดหน้าก็จะเป็นตอนที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ electrophilic cascade นะครับ เป็น cation carbocation แล้วก็ iminium ion นะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุย แค่นี้ก่อน